อ่าก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในช่องอโนป๊อปเจมแจนะครับ วันนี้เราจะมา อ่า จะมาทำอะไรดีอ่ะไม่มีไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว ไม่มีอะไรทำแล้ว เราบอกก็ยังเล่นยังไม่ได้ <laughs> ไม่มีหมู่อะไรทำอ่ะไม่เป็นไรทุกคน เราลองเข้าไปในไลน์กลุ่มไลน์กันดีกว่าทุกคนไปไปไปอืมดูสิว่ามันมาหรือเปล่า ไม่มีไม่ออกกันเลยจำอะไรดีอะไม่มีอะไรทำแล้วอืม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 อะไรวะนั่นอะเดี๋ยวมีคนโทรไลน์แบบกลุ่ม โอ้ my god โทรไลน์แบบกลุ่ม โอเคเข้ารวมก็ได้อาวัยรุ่นสวัสดีวัยรุ่น
ฮัลโหล
หายอะไรมีอะไร
เชื่อไหมใช้กูเหงา
ตอนนี้อัดคลิปอยู่อัดคลิปอะไรไม่รู้อ่ะไม่มีอะไรทำ
ตำแหน่งนะ กูก็ไม่มีอะไรทำ
ไป
ทำไมกู search คำว่าอาโนแล้วมีแต่ไออาโนผมผมส้มวะไม่มีอาโนคนที่กูคุยอยู่ด้วยเลย
อ่า คบกับอาโนใช่ไหม
จ้าอันนั้นอะกูเจอแต่อันนั้นอะ
เองต้องพิมพ์ว่าอาโนป๊อปเจมเจนแค่นั้นแหละไม่ส่งมีมอยากเจอมีมอ่ะ <laughs> หามีมตรงไหน
ถ้ากูพิมพ์ว่าถ้ากูพิมพ์ว่าอาโนป๊อปไม่มี
อืมเราต้องหามีม
กูกูพิมพ์คำว่าจอเอมอเจมเข้าไปอืมอาโนป๊อปเจมก็ยังไม่มีเว้ยอ่ะสุดท้ายกูพิมพ์คำว่าแจน
อะไรวะเนี่ยบัดดี้ไฟโอ้โห
อาโนป๊อปเจมแจนโนขนาดกูพิมพ์ว่าอาโนป๊อปเจมแจนแล้วยังไม่เจอเลย
อะไรวะเนี่ยกล้วยแจกฟรี <laughs> กล้วยแจกฟรีมีด้วยเหรอวะเนี่ยชีวิตมีแค่ครั้งเดียว
โน กูพิมพ์ว่าอาโนป๊อป อาโนป๊อปเจมแจนแล้วเจอเนี้ย
ไม่เป็นไรตอนนี้เราไม่ได้ดูอยู่ตอนเอออะไรอะอะไร what you do me คุณชอบตัวไหนมากกว่ากันผมชอบตัวนี้เออก็ถูกละโอ้น้องฉลามเอ้ยน้องคนอะ
อาสโน
น้องเป็ดแดง อะไรอะโปเกมอน
อากโน
โปเกมอนพี่เลอพีทความเตี้ย
อากโนอาโนเดี๋ยวเราเอาเครื่องเดี๋ยวเราเอาเครื่องเรามาเข้าไลน์กลุ่มนะ
มันไม่ได้มาแยกแบบนี้ แค่ แค่ซื้อก๋วยเตี๋ยว แยกน้ำ
กลางร่องกับ
จะว่าไปก็ดีเหมือนกันนะ ขากลับไม่ต้อง ลายน้ำ
โน
นะ
ไอ้กลุ่มคนน่าเบื่อนี่มีตัวกู ไม่มีตัวกูฉันหลักเลย
อืมไม่มีมั้ง
ทำไมมึงไม่เอาใส่เข้ามาด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน ขี้เกียจ
ซวย
<laughs> อะไรเนี่ย โอ้ หา
มึงเพิ่มตัวกูชั้นหลักเข้ามาเลยนะ
ยูกิโอ้ไม่ ยูกิ
ฮิระโซมะ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
มึงรู้จักยูกิฮิระโซมะปะ
โอ้โห โอ้ยก่อนก็ยังมา โอ้ยก่อน
โนโนมึงรู้จักมังงะปะที่แบบ อ่านไปอ่านมาบางหน้ามีสีบางหน้าไม่มีสีอะ
เออ แต่ตอนนี้เราหามีมอยู่ ไม่รู้ว่ามีมไหนมีมีมมั่งอะ
เปิดมากูกูทำเป็นในอีฉากคล้ายๆ Ep ห้าสิบเจ็ดอะแต่กูปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
อืม
มีมีสีแค่ประมาณสี่ภาพ ส่วนที่เหลือกูปล่อยแม่งเลยไม่มีสี
อ๋อมีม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 โอ้เกมที่ทุกคนต้องรู้โอ้
อุ้มไปไป
โอ้ my god บัตตี้ไฟมาอีกแล้วเหรอ
แล้วก็ แล้วก็มีช็อตเด็ดมา พี่อู้พี่อู้เอ่อไอคนที่ ชอบทีวีวูแมนอะ มามาไอ้นั่นเอาดอกไม้มาให้ทีวีวูแมน
โอ้อัน
มึงก็น่าจะรู้ใช่ไหมทีวีวูแมนจะตอบว่าอะไร
โอ้โห พี่คัดช้างเมื่อห้าปีที่แล้วลงคลิปแบบโคตรเก่าเลย อะไรวะเนี่ยโอ้ย
บรา
ก่อนแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าอ่ะเดี๋ยวแชร์หน้าจอให้ดู อ่ะ
ทีวีวูแมนว่าไปเพราะขับเพราะกับคำว่า no no พี่อู้หยิบรูปทีวีวูแมนขึ้นมาดู แล้วก็อยู่ดีก็มีใครไม่รู้วาร์ปมา
พอแล้วอย่า spoil เยอะอันโนอันตอนนี้เราหาอะไรทำอยู่เนี่ยอันเราหามีมอยู่
ใครก็ไม่รู้ชายปริศนาได้ขอให้พี่อู้ เชื่อมือเขาแล้วไปกับเขาเนี่ยพอพี่อู้เชื่อมือเขาเขาพาวาร์ปไปแล้วก็ไปเจอกับบิ๊กคนปิบิ๊กคนปริศนาเป็นเวอร์ชันบิ๊ก
โอ้โห ดูแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันจะเรียกว่าอะไรมันคล้ายๆกล้องแต่มันไม่ใช่กล้อง
ไม่ต้อง spoil ไม่ต้อง spoil เลี้ยวเราอยากอันหาคลิปอยู่ มีม
พี่อู้เดินเข้าไป แล้วพี่อู้เดินเข้าไปตามทาง
พอแล้ว บ๊อบเรากดวางสายแล้วนะ
ก็กูอยาก spoil อ่ะกูอยากให้มึงดูมากเลยแต่มึงไม่ดู
เราไม่อยากดูแล้วทุกคนก็ดู spoil ตอนนี้อันฟังเลย spoil หมดเลยทุกคนเลย ตอนนี้เราอัด
งั้นเป็นการแลกเปลี่ยน
เฮ้ยเอ็งเอ็งรู้เปล่าว่าเราอัดคลิปเอ็งอัดคลิป
งั้นเป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะ เอง ห้ามเปิดรูปภาพเองให้เราดูเด็ดขาด
อันนบอกว่า อันนบอกว่า
แอนิเมชัน
อันนบอกว่าโวยฟังหนูก่อนไหม เราจะบอกว่าเอ็งหยุดพูดได้แล้วและเอ็งก็มาดูมีมที่เราเปิดให้ดู
โอเคเองจะไม่เองจะไม่ฟัง spoil แล้วก็จะไม่ดูด้วยใช่ไหมสิ่งที่กูว่าน่ะ
ใช่แต่ตอนนี้เรากำลังดูแบบ มีมอยู่ อะไรวะเนี่ยคืนนี้ดีกับน้องมิว
โอเคเองจะไม่เองจะไม่ดูก็ไม่เป็นไร
อ๋อ อะไรนะแป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่ง ไม่ได้กดดูแต่แค่กดปิดคลิป
ที่รัก
อ้อ อะไรอ่ะข้ออะไรเจ็บปวดที่สุด ฉันรัก ผัวเขา ผัวรัก เอ่อผัวเขารักฉันผัวรัก ผัวฉันรักเขาผัวเรารักกัน What the heck คืออะไรอ่ะ คืออะไร
ทำไมต้องรักกันวะ
ผัวผัวเรารักกัน What the heck อะไรอ่ะ ที่มาของข้อมูลคือ ลอกเพื่อนโอ้ อะไรวะเนี่ย เออหน้ามืดผีเอ้ยอะไรอ่ะ เกมจะเปิดแล้ว Oh my god อุ๊ยอะไรอ่ะ อืมยิงลม ยิงลมคมกริบโอ้โหยิงลมคมกริบเพื่ออะไร ถ่ายมัว สอนฝรั่งริมทะเล อ๋อ Star Power Defense ไลฟ์สดทำไมไม่มีแต่ไลฟ์สดอ่ะ สอนรับของฟรีสอนรับของฟรีอะไรวะเนี่ย กะจะจีบสาวในแมป Roblox แต่ไม่ตรงปก ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอกฉันจะตามเธอไป เอ้า โอ้อะไรทั้งหมดตันแล้วเหรอ โอ้ป๊อปอันนั้นเพิ่งรู้ไอไอยูทูบอะถ้าเลื่อนมาลงสุดมันมันสุดได้แค่นี้อะโอ้ มันมีการสูตรด้วยโอ้โห พี่คัชชา
เออ
ลงคี โอ้ใจร้าว
ไม่มี
โอ จี ยูเอ็น
ไม่มีโหมดเล่นไม่มีโหมดเล่นแล้วอ่ะ
คิว แอน เอ ก็มา อะไร กันมายังไงวะเนี่ย
โลบอกไม่มีโหมดเล่นแล้วอ่ะตอนนี้โลบอกไม่มีโหมดเล่นแล้ว
กัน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 อะไรก็กันกันกัน
กูจะไปเล่นผีหนู
ผีนูบยังเล่นผีนูบอีกเหรอ อ่าไม่เป็นไรคลิปหน้าจะลงผีนูบก็ได้นะ แต่อาจจะช้าหน่อย เตรียมตัวดูได้เลยทุกคนอ่า ถ้ามันมันโอกัน การกระเดเฮม
ไปต่างโลกด้วยกันนะ
โอ้ย
ไปต่างโลกด้วยกันเถอะ
เอออย่าไปร้องเพลงอย่าอย่าอย่าร้องเพลงตอนนี้อย่าร้องเพลงตอนนี้
เพราะ
ยังไม่อยากร้องเพลงเองอันน้องไม่อยากให้ใครร้องเพลงตอนนี้เราจะดูประวัติของ แต่ละคนโอ้
ทำไมต้องบังคับ ทำไมต้องบังคับ
เฮ้ยตูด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 มันมาได้ไงอ่ะ
อ้าทำไมต้องบังคับด้วยอ่ะ
เนี่ยทุกคนมันมีตูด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 
กูมาเล่นโหมดผีนูบคนเดียวแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
กูกำลังเล่นโหมดผีนูบคนเดียวอยู่
เอออะไรอะไรเต็มเลย อะไรอ่ะ ประวัติของบีส้มไปแล้วตั้งแต่ตัวอะไร อามตัวนี้เหรอโอ้ใช่จริงๆด้วย คิงส้ม อ๋อ วันพีซ
โนกู กูเล่นโหมดกูมาเล่นโหมดผีนูบคนเดียว ตอนนี้กูกูเล่นโซโล่โหมดผีนูบ
The One Piece The One Piece in Piece Joey just it I don't I shoot
The one One Piece นะ
ไม่มีอยู่จริงหรอกมัน
มันไม่มีจริงหรอกมึงขี้โม้ มันไม่มีจริงหรอกมึงโดนหลอกแล้ว
โอ้ อะไรวะเนี่ย ผีฟุตบอลนี่หว่า ผีฟุตบอล หยิบฟุตบอลขึ้นมา โอ้ทำไมได้กัน อะไรกันครับนี่โอ้โหสิโอ้ไม้กางเขนเต็มไปหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวกันมีกันมีประมาณกันมีสองแขนได้ไง กันมีสองแขน
มึงไม่รู้เหรอว่ามึงไม่รู้เหรอว่าว่าการมีสี่แขนอะ
แล้วไอ้แขนที่สี่มันยังไงวะเห็นแค่สามอุ้ย
มึงไม่เห็นสีแดงๆเหรอวะสีแดงนั่นเหรอแขนมัน
ทำไมสีมันเหมือนกัน
อ่ะจะไปรู้ไหมล่ะ ก็ไปถามไอ้กันต้นแบบอะดิ เฮ้ย การเจ็ดบีสองห้าห้าสอง เรียกกูจะว่าสองห้าห้าสองก็ได้ การสองห้าห้าสองทำไมทำไมมือต้องเป็นสีฟ้ากับสีแดงวะใครได้สามกับสี่อ่ะ เออเพื่อความที่กูมันหล่อเท่ไงเอาเจ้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 ามึงจะไม่มีวันได้โล่ YouTube กูได้มาแล้วเพื่อน
What the
แบ่งกันบ้างสักโล่ก็ได้นะเพื่อน กูมีโล่เดียวกูไม่ให้แล้วควาย
แซน แซนเอ็งมีผมด้วยเหรอ
ฮะ
เอ็งมีผมได้ไงเนี่ยแซน
มันไม่ใช่ผม
มันมันคือไฟกำลังลุกบ้านมันเหรอ
มันไม่ใช่ผมด้วยซ้ำ
โอ เอ F A หนึ่งร้อยลูก โอแซ
เอฟ เอ ก็เอฟ
น
เอ ย่อมาจาก เอฟ เอ ย่อมาจากแฟนอาร์ต
อะไรครับ โอ้โห อืม อืมอืมอืม
มึงไม่ไปดูกันกับเดอะแฮมมาสนุก
ไม่รู้หาไม่เจอด้วยซ้ำขี้เกียจดูด้วยแหละ
ไม่คิดว่ากูจะไหวไหมเล่นโหมดผีหนูคนเดียว
อุ้ยภาพขยับได้ด้วยเพิ่งเคยเห็น Oh my god
ไนท์แมร์ซีแซน โน ไนท์แมร์ซีแซนปะทะไนท์แมร์บอยเฟรนมึงคิดว่าใครจะชนะ
ไม่รู้
กูคิดว่ากูเสียชีวิต
Oh my god นี่มัน นี่มัน โจโจ้
เอฟ เอ หนึ่งร้อยลูก
โจ
มาช้าหรือตื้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 อ
อ๋อ G U N มีสแตนด้วย
ตื้อตื้อ
สแตน G U N มีสแตนเป็นใครวะเนี่ย สแตนของ G U N ก็คือสติ๊กแมน อะไรวะเนี่ยทำไมมีแต่ What the heck
โนสูคือเปิดไฟไปให้หมด เปิดไฟไปให้หมดทุกดวงเลยใช่ปะ
อืม ก็ใช่โอเคตันแค่นี้แหละจบละอ่าทุกคนก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยวมึงอัดคลิปเหรอเนี่ย
ใช่ไงกลัวอันเราอัดอยู่ต้องนานแล้วเนี่ย
และเอ็งไม่คิดจะพูดเปิดคลิป
เปิดไปแล้วต่อเปิดตอนที่ตอนที่เองชวนเราเข้ากลุ่มอะ <laughs> เอ็งไปลองไปดูคลิปดูแล้วเอ็งจะแปลกใจ
โอ้อาโนคิดว่าคลิปนี้พอลงไปปุ๊บน่าจะเป็นคลิปที่คนดูน้อยที่สุดในรอบปีในรอบเดือน
อ่าทุกคนก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับทุกคน วัน <coughs> เป็นอะไรเนี่ย
แล้วก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไร
ผี
คลิปผีนก ก็เตรียมตัวรอดูกันด้วย
ไปละไปไป
ใครไม่ดูนะ ผมจะส่งกันกับมือด้วยการไปตุ๋ยคุณในคืนนี้
ไปละไปละ ไปละบ๊ายบาย